สวัสดีค่ะ กวางนะคะ วันนี้เราก็จะมา set up สีน้ำ สิบสอง สีที่เราเลือกมาค่ะ เราก็มีคลิปเก่าๆเกี่ยวกับข้อมูลสีที่ควรรู้เพื่อเอาไปสร้างเซตของตัวเองกันหลายคลิปพอสมควรแล้วใช่ไหมคะ ครั้งนี้เราก็ค่อนข้างจะเน้นไปที่สีที่เราเลือกค่ะว่ามีสีอะไรบ้าง ทำไมเราถึงเลือกสีพวกนี้ เลือกมาแล้วชอบหรือเปล่า มีสีไหนที่อยากเปลี่ยนหรือเปล่า เพื่อที่จะได้เอาไว้เป็นข้อมูลในการเลือกสีใส่เซตครั้งต่อๆไปค่ะ สำหรับเซต สิบสอง สีนี้นะคะ เราจะมี หก สีหลักที่เป็นเหมือนกับตัวบังคับเลย ก็คือแม่สีค่ะ โดยที่จะมีทั้งแดงเหลืองน้ำเงิน แล้วก็ฟ้ามาเจนต้าเหลืองค่ะ หรือจำง่ายๆก็คือเหลืองโทนเย็น เหลืองโทนอุ่น แดงโทนเย็น แดงโทนอุ่น น้ำเงินโทนเย็น แล้วก็น้ำเงินโทนอุ่นค่ะ สีเหลืองโทนอุ่นนี่ก็จะออกไปทางสีเหลืองส้มนะคะ สีแดงโทนเย็นจะออกสีแดงชมพู สีแดงโทนอุ่นออกสีแดงส้ม หรือว่าสีแสด สีน้ำเงินโทนเย็นเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินที่ออกไปทางสีเขียวค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินโทนอุ่นออกไปทางสีม่วงหรือสีแดง ต่อมาก็จะเป็นสีที่เรียกว่า convenient color นะคะ ซึ่งก็คือสีขั้นที่สองกับสีขั้นที่สามนั่นเองค่ะ ปกติมีแค่แม่สีก็สามารถผสมสีได้หลากหลายมากอยู่แล้ว แต่บางทีก็อาจจะไม่สะดวกต่อการวาดเท่าไหร่ถ้าต้องคอยผสมใหม่ตลอด นอกจากนี้ก็ยังเสี่ยงต่อการผสมแล้วไม่ได้สีเดิมด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนใช้สีไหนบ่อยด้วยนะคะ อย่างเราใช้สีเขียวค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกสีเขียวมาเพิ่มอีกสองสี นอกจากนี้ก็ยังมีสีม่วงด้วยค่ะ เราเลือกสีม่วงโทนอุ่นมา เพราะว่าสีแดงกับสีน้ำเงินทั้งสี่สีที่เราเลือกมาค่ะ มันสามารถผสมกันให้เกิดสีม่วงนี้ได้ค่อนข้างยาก ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เราคิดในตอนแรกนะคะ แต่ก็แอบบอกไว้ก่อนว่าสีม่วงที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นสีที่เราอยากจะเปลี่ยนในอนาคตค่ะ แล้วก็สามสีสุดท้ายเราเลือกเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดค่ะ เนื่องจากว่าการที่จะผสมสีให้ได้สีน้ำตาลเนี่ยจะต้องผสมแม่สีทั้งสามสีเข้าด้วยกัน อัตราส่วนก็ขึ้นอยู่กับว่าอยากได้น้ำตาลเฉดไหน หรือถ้ามีสีขั้นที่สองอยู่แล้ว อย่างเช่นสีเขียว เอาสีเขียวไปผสมสีแดงหรือว่าสีส้มก็จะได้ออกมาเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใช้สีน้ำตาลเยอะเลือกสีน้ำตาลไว้ด้วยก็ดีค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมีการสวอตสีให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งจากการที่เราสวอตไปแล้วเนี่ย น้ำตาลที่เราเลือกมามีบางสีที่ค่อนข้างใกล้กันมากเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นสีน้ำตาลก็เป็นอีกหนึ่งสีในอนาคตที่เราจะถอดออกแล้วก็ใส่สีอื่นแทนเหมือนกันค่ะ ชื่อสีทั้งหมดที่เราเลือกมานะคะ ทั้ง สิบสอง สีเป็นสีของ danielsmith ค่ะ แต่ไม่จำเป็นว่าสีที่เลือกจะต้องเป็นยี่ห้อเดียวกันหมดนะคะ เอาที่ชอบค่ะผสมกันได้สิบสอง สีของเราก็จะมีสี Hansa Yellow Medium Quinacridone Gold Anthraquinone Scarlet Quinacridone Rose Rose of Ultramarine Phthalo Blue Green Shade Prussian Blue Sap Green Perylene Green Sepia Burnt Sienna แล้วก็สีสุดท้าย Transparent Red Oxide ค่ะ ต่อมาเราก็จะทำ Mixing Card นะคะ คือปกติเวลาได้สีใหม่มาเนี่ย เราจะทำตารางผสมสีเพื่อที่จะดูว่าอะไรผสมอะไรได้สีอะไรใช่ไหมคะ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของอัตราส่วนของแต่ละสีที่นำมาผสม บางทีเอาแดงผสมเหลืองได้ส้มใช่ไหมคะ แต่ว่าเหลืองที่เราเลือกมาเนี่ยความเข้มข้นของสีมันไม่ได้ฉูดฉาดเท่าสีแดง ทำให้เมื่อใช้อัตราส่วนสีที่เท่ากันผสมออกมาจะได้เป็นสีแสดมากกว่า เราก็เลยทำเป็น mixing card ค่ะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ช่อง ช่องบนสุดกับช่องล่างสุดจะเป็นสีที่ยังไม่ได้ผสม ตรงกลางคือใช้อัตราส่วนเท่ากัน ช่องที่สองจากบนจะใช้อัตราส่วนของสีบนสุดมากกว่า และช่องรองสุดท้ายก็จะใช้อัตราส่วนของสีล่างสุดมากกว่า ทีนี้ก็จะได้รู้ว่าถ้าอยากได้สีนี้จะต้องป้ายสีหนักไปทางสีไหน ทฤษฎีสีก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณลักษณะของแต่ละสีที่เลือกมาก็อีกเรื่องหนึ่ง อย่างพวกสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินจะมีทั้งสีที่มีความเข้มข้นสูง แล้วก็เข้มข้นต่ำ สีน้ำเงินสองสีที่เราเลือกมาค่อนข้างจะเข้มข้นสูงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากผสมให้ได้ อย่างเช่นสีเขียวอ่อน ก็ต้องเบามือในการป้ายสีน้ำเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็หนักมือกับการป้ายสีเหลืองให้เยอะๆ นอกจากนี้แล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เรามีสีจำนวนไม่เยอะ มี สิบสอง สี ก็จะใช้วิธีผสมสีเอา แต่พอใช้ไปใช้มา อาจจะรู้สึกว่าตัวเองใช้สีชมพูอมส้มซะเยอะ ในอนาคตเราก็อาจจะซื้อสีสำเร็จที่เป็นสีชมพูอมส้มนี้มาเลย หรือไม่ก็บีบสีสองสีแล้วผสมกันไว้ใช้ในแพนเลยก็ได้ค่ะ มาถึงเรื่องคอมเมนต์ในการเลือกสีของตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าเราเองก็ยังเลือกแบบลองผิดลองถูกอยู่ เพราะว่าสีที่เห็นในเว็บกับสีที่ระบายออกมาจริงๆ มันไม่เหมือนกันซะทีเดียวค่ะ รวมถึงพอทำ mixing card ผสมสีออกมาแล้วก็พบว่าบางสีค่อนข้างใกล้กันมากเกินไป จนพอเอาสีสองสีนี้มาผสมกันแล้วเนี่ย สีสามช่องตรงกลางที่ได้ออกมามันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะ อย่างเช่นสี Quinacridone Rose กับสี Rose of Ultramarine ทั้งสองสีเนี่ยรหัส พี วี หนึ่งเก้า ทั้งคู่ค่ะ แล้วก็พอเอาสองสีนี้มาผสมกันทั้งสามช่องแทบไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเราใช้ Quinacridone Rose เยอะ เราก็จะเก็บสีนี้ไว้ แล้วก็เปลี่ยนสีม่วงเป็นสีอื่นแทน แต่ถ้าเราใช้ Rose of Ultramarine เยอะ เราก็จะเปลี่ยนสีแดงเย็นเป็นสีอื่นให้ห่างจากสีนี้มากขึ้น เช่นอาจจะเป็นสีชมพูอมแดงหรือว่าสีชมพูอมส้ม แล้วก็สีน้ำตาลทั้งสามสีที่ค่อนข้างจะใกล้กันมากไปหน่อย แล้วเราก็ไม่ค่อยเอาสีน้ำตาลมาผสมสีน้ำตาลด้วยกันอยู่แล้วนะคะ เราก็คงจะถอดออกไปสักหนึ่งสี แล้วก็ใช้สีอื่นที่ใช้บ่อยแต่ว่าขี้เกียจผสมเองแทนค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ